เรามาดูแบบฝึกหัด 2.2 ข้อที่ 1 กันนะคะ มีหนังสือคณิตศาสตร์ต่างกัน 2 เล่ม หนังสือภาษาไทยต่างกัน 3 เล่ม และหนังสือภาษาอังกฤษต่างกัน 4 เล่ม ถ้าต้องการนำหนังสือทั้งหมดมาวางเรียงบนชั้นหนังสือชั้นหนึ่ง จะทำได้ทั้งหมดกี่วิธีนะคะ วิธีทำนะคะ วิธีทำจากโจทย์นะคะ ก็จะมีหนังสือ ที่ต่างกันทั้งหมด 2 บวก 3 บวก 4 เท่ากับ 9 เล่มนะคะ ดังนั้นก็จะสามารถนำหนังสือทั้งหมดนี้นะคะ มาวางเรียงบนชั้นหนังสือได้ทั้งหมด 9 แฟกนะคะ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ 362,880 วิธีนะคะ